สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมวันนี้ผมอยู่กับหนังโคตรสัตว์ประหลาดลึกลับที่ลับจนไม่รู้ว่าจะลับยังไงใน The Desert Shadow อสูรกายซ่อนเงาปี สองพันยี่สิบสอง ก็ไปฟังสปอยก็ฝากเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าดอนนี่และน้องชายของเขาทั้งสองคนกำลังยุ่งอยู่กับการล่าสัตว์แต่ในขณะที่ดอนนี่กำลังจะลั่นไกเจ้าน้องชายอย่างอีริกตัวแสบก็ได้เข้ามาก่อกวนจนทำให้ดอนนี่เนี่ยรู้สึกหัวเสียก็เลยเดินตีตัวออกห่างเพื่อสงบสติอารมณ์ทันใดนั้นไม่ไกลจากทางด้านหน้าเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับปากทางเข้าดอนนี่จึงค่อยๆเดินเข้าไปและพบกับร่องรอยที่น่าประหลาดสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเมือกสีเขียวที่ดูอีแยะมากสุดๆไม่ไกลกันนั้นมีซากกวางที่ถูกห่อหุ้มคล้ายกับดักแด้อยู่ด้วยทันใดนั้นเองสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ก็พุ่งเข้ามาชนดอนนี่จนเขาหงายปางงางพร้อมๆกับพุ่งเข้ามาและคำรามใส่เขาอย่างน่าหวาดกลัวเสียงร้องของมันดังอื้ออึงอยู่ในถ้ำเลยทำให้ดอนนี่รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเขาก็ได้ออกมาจากถ้ำซะแล้วแต่อาการมึนๆงงๆนั้นมันยังคงตามเขาออกมาดอนนี่พยายามล้างหน้าล้างตาและตั้งสติพร้อมกับคิดในใจว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่พอตั้งสติได้แล้วเขาก็กลับไปที่รถเพื่อจะกลับบ้านกับน้องชายแต่เจ้าอีริกตัวแสบนั้นยังไม่กลับมาดอนนี่เลยหยิบโทรศัพท์เพื่อจะโทรหาแต่ก็พบว่าเจ้าอีริกไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยพอไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อบวกกับอาการมึนๆงงๆที่ยังไม่หายเขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปพักผ่อนณที่บาร์ที่อยู่ไกลๆทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงพูดคุยกันของชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังถึงเหตุการณ์วัวควายที่อยู่ในสวนถูกสัตว์บางอย่างฉีกกระชากจนเนื้อของพวกมันกระเด็นไปคนละทิศคนละทางและยิ่งไปกว่านั้นไอ้รอยเมือกสีเขียวที่กระจัดกระจายไปทั่วมันทำให้ดอนนี่รู้สึกว่ามันคล้ายกับสิ่งที่เขาพบเจอมาก่อนหน้านี้ก่อนที่เสียงชายแก่คนหนึ่งได้พูดสวนขึ้นมาว่ามันไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ไหนไกลหรอกมันคือสัตว์ประหลาดพื้นบ้านที่เป็นตำนานเล่าขานมาเป็นร้อยปีเจ้าบ้าลูยังไงล่ะพอเขาพูดชื่อมันออกมาเท่านั้นแหละดอนนี่ก็เกิดอาการช็อกและล้มสลบเหมือดไปต่อหน้าต่อตาคนอื่นก่อนที่เหตุการณ์จะตัดมาเป็นเวลาสามเดือนสองนักสืบอย่างรอยและแม็กคอยกำลังทานอาหารกันเพื่อตั้งหน้าตั้งตารอการมาถึงของดอนนี่ที่ได้นัดพบกับพวกเขาเพื่อหารือในเรื่องการหายตัวไปของอีริกซึ่งตอนนี้ดอนนี่สามารถรวบรวมหลักฐานหลายอย่างจากหนังสือพิมพ์ที่เขาเก็บรวบรวมมาแต่รอยได้อธิบายว่าตำรวจได้สรุปคดีนี้แล้วนายก็รู้ว่าอีริกมันเป็นขี้ยาและพวกเขาก็ให้เหตุผลว่าอีริกเมาเพ้อและเดินหายตัวไปเองซึ่งแน่นอนว่าดอนนี่นั้นไม่เชื่อเมื่อเขาหมดสิ้นหนทางกับสองนักสืบเขากลับมาบ้านด้วยความสิ้นหวังตลอดสามเดือนที่ผ่านมานั้นเขาทุ่มเทให้กับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่ไม่ว่าจะยังไง เรื่องราวของเจ้าสัตว์ประหลาดก็มักจะหนีเขาไปได้ตลอดในคืนนั้นเองดอนนี่ก็ได้รับการติดต่อมาจากผู้เชี่ยวชาญปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอย่างดร.ชอซึ่งเมื่อเขาไปถึงดอนนี่ก็ไม่รอช้าที่จะอธิบายเรื่องราวทุกๆอย่างที่เขาสามารถรวบรวมและหามาได้โดยเฉพาะหนึ่งในทฤษฎีที่ถูกเล่าขานในอินเทอร์เน็ตอย่างห้องทดลองลับของรัฐบาลที่อยู่ใต้ดินซึ่งมันอาจจะอยู่แถวไหนก็ได้ในทะเลทรายแถบนี้และมันก็หลุดออกมาและสังหารน้องชายของเขาซึ่งมันฟังดูอาจจะบ้าแต่รับรองได้ว่าเรื่องนี้มีเค้าโครงที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วเมื่อดร.ชอได้ยินเขาก็จ้องตาเขม็งพอพร้อมกับทุบโต๊ะปุ้งไอ้หนุ่มกูเชื่อมึงว่ะแดนนี่แทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองพอทุกๆรายที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขานั้นเสียสติไปแล้วซึ่งสาเหตุที่ดร.ชอเชื่อเรื่องนี้ก็เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการทดลองสิ่งแปลกๆของพวกรัฐบาลที่อยู่ใต้ดินและเขากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อเปิดโปงเรื่องนี้การเข้ามาของดอนนี่จะช่วยเหลือเขาได้มากและพอตกดึกณสถานที่เกิดเหตุไม่ไกลจากถ้ำที่ว่าเหล่าสาวๆสามหน่อที่ได้มาเที่ยวทะเลทรายก็ได้ถอดเสื้อผ้าเพื่อเล่นน้ำแต่พวกเธอกลับถูกจู่โจมจากสัตว์ประหลาดที่ฟาดกระหน่ำป๊าบป๊าบป๊าบจนหัวหลุดทำไมเสียงโจมตีสัตว์ประหลาดมันฟังแปลกๆวะเนี่ยเมื่อรุ่งเช้ามาถึงดอนนี่ที่ได้รับการติดต่อจากดร.ชอเขาก็รีบออกเดินทางแต่ทว่าก็ได้มีสาวนักศึกษาหน้าตาดีคนหนึ่งได้เข้ามาขอค่าเทอม <laughs> แต่มาขอติดรถไปด้วยเพราะเธอก็เป็นคนหมกมุ่นในเรื่องแปลกประหลาดเช่นกันเธอแอบได้ยินทั้งสองคนคุยกันถึงเรื่องราวของสัตว์ประหลาดลึกลับที่ทางรัฐบาลได้ซุกซ่อนเอาไว้และเธอสนใจมันเป็นอย่างมากและเธอมีชื่อว่ามอร์แกนเธอสัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหาให้กับเขาแน่นอนดอนนี่เห็นอย่างนั้นก็นึกถึงสุภาษิตไทยว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวเอาวะเขาก็พามอร์แกนไปยังจุดนัดหมายโดยที่ไอ้จุดนี้เองก็คือจุดเกิดเหตุเมื่อคืนที่มีพวกนักศึกษาสาวถูกกระซวกโหดแบบผิดธรรมชาติและแน่นอนครับร่างของพวกเธอนั้นถูกห่อหุ้มไปด้วยลังไหมเหมือนกับที่ดอนนี่เคยเห็นมาก่อนซึ่งในขณะที่ทั้งสองคนกำลังสำรวจพื้นที่อยู่นั่นเองศาสตราจารย์เนี่ยก็โทรเข้ามาเตือนว่าพวกตำรวจใกล้จะมาถึงแล้วทำให้ดอนนี่และมอร์แกนต้องรีบขับรถเพ่นหนีแต่ในจังหวะที่ดอนนี่กำลังขับรถสวนกับพวกตำรวจนั้นเขาก็เห็นว่ามันคือบักเลนี่หว่าและเมื่อมาถึงห้องของศาสตราจารย์มอร์แกนก็ได้ใช้ตัวอย่างที่เธอเก็บมาได้มาตรวจสอบศาสตราจารย์ก็รู้เพียงว่ามันเป็นหนึ่งในปรสิตที่ไม่ได้มีอยู่บนโลกเขาได้โชว์รูปวาดของเจ้าสัตว์ประหลาดที่เป็นตำนานในแถบนั้นให้กับดอนนี่ดูเขาก็ถึงกับจำได้ว่าแบบนี้เลยตัวมันคล้ายกันมากชื่อของมันคือบารุนกาหรือพวกชาวบ้านเรียกว่าบารูสัตว์ประหลาดในตำนานที่จะออกหากินในช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเท่านั้นดอนนี่เนี่ยก็เถียงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันหิวมันก็ออกมา จะเป็นรอสุยุปลาคงปลาคาอะไรแล้วความโมโหของเขาเลยทำให้ด็อกเตอร์ไล่ไอ้ดอนนี่ให้ไปสงบสติอารมณ์ซึ่งดอนนี่ก็เลือกที่จะเดินทางไปยังบาร์ที่เขาเคยหมดสติเพื่อสอบถามหาชายแก่ที่เล่าเรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าบารูแต่ในระหว่างที่อยู่บนรถดอนนี่ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างได้พุ่งกระโจนออกมาจากท้ายรถของเขาหน้าตาของมันเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่ตัวผอมๆลักษณะคล้ายกับมนุษย์เขาตกใจมากรีบเบรกรถและพุ่งออกมาเพื่อจะยิงมันและไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่พุ่งเข้ามาจู่โจมดอนนี่เขาจึงลั่นไกไปโดนที่ไหล่ของมันแต่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเอาแต่จ้องหน้าของเขาซึ่งใบหน้าที่ดูซีดเซียวมันก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับอีลิกน้องชายของเขาและมันก็หายแวบไปในวันต่อมามอร์แกนก็ได้พบว่าตัวอย่างที่เราเก็บมาได้มันคือปรสิตจำพวกที่วิวัฒนาการตัวเองเมื่อมันเข้าไปสิงร่าง host มันก็จะเปลี่ยนร่างนั้นให้เป็นสัตว์ประหลาดที่ต่างออกไปดอนนี่นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนจะได้รับโทรศัพท์จากเลที่โทรมาชวนเขาไปดูหลักฐานสำคัญเพื่อยืนยันว่าสิ่งนั้นคือน้องชายของเขาหรือเปล่าเมื่อดอนนี่ไปถึงเขาก็พบกับเลที่ได้พูดจาขอโทษที่ไม่ได้ตามคดีนี้อย่างเต็มที่ซึ่งดอนนี่ก็บอกว่าถ้านายไม่เต็มใจก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะตอนนี้เขาหาทางจัดการอยู่ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเลก็ได้พาดอนนี่ไปพบกับกระเป๋าซึ่งมันเป็นของอีริกและที่ใกล้ๆนั้นก็มีลังไหมที่แตกออกมาเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เคยอยู่ในนี้อาจจะเป็นอีริกก็ได้และพอตกดึกมอร์แกนก็มั่นใจว่าร่างดักแด้ของเด็กสาวที่พวกเราพบตอนอยู่ที่บึงเดียมันน่าจะเป็นคำตอบว่าพวกเธอจะกลายร่างออกมาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าดอนนี่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็เล่าเรื่องที่ถูกสัตว์ประหลาดคล้ายกับอีริกจู่โจมให้กับเธอฟังมันก็ยิ่งตอกย้ำความมั่นใจให้กับมอร์แกนว่าพวกเขายังไม่ตายเพียงแค่ติดเชื้อเท่านั้นเองพอเป็นอย่างนั้นทั้งสองคนจึงได้แอบบุกเข้าไปยังห้องเก็บศพที่มีร่างของนักศึกษาห่อหุ้มไปด้วยลังไหมและเมื่อมอร์แกนไปแตะๆมันมันก็เกิดระเบิดตุ่ม ร่างของหญิงสาวที่อยู่ในสภาพเละเทะเหมือนกับว่าเธอได้กลายร่างเป็นอะไรบางอย่างไปแล้วได้กระโจนออกมาพร้อมๆกับจู่โจมทั้งสองคนเสียงเอะอะโครมครามนี้มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่แม็กคอยและคู่หูของเขาบุกเข้ามาอย่างห้องก่อนจะถูกเจ้าสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์กระซวกใส่ตายหาไปทั้งสองคนซึ่งเมื่อมันกำจัดเหยื่อได้ตัวของมันก็ร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงและตัวระเบิดตัดมาที่มอร์แกนที่รู้สึกตัวขึ้นมาในตอนเช้าเธอก็เห็นว่าตัวเองนั้นมีรอยข่วนอยู่ด้านหลังซึ่งเธอก็พยายามจะไม่สนใจมันมากเพราะในวันนี้เธอกับดอนนี่จะออกไปพบกับเรย์ที่ได้นำหลักฐานชิ้นสำคัญมามอบให้กับเพื่อนของเขานั่นก็คือดอนนี่โดยกล่าวหาว่าดร.ชอที่อยู่ดีๆก็หายตัวไปนั้นอาจจะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดเขาพูดออกมาผ่านหยิบรูปถ่ายของทีมดร.ชอให้กับดอนนี่ได้ดูและอธิบายว่าชื่อจริงของดร.ชอก็คือแฟรงค์และเขาเป็นคนที่ทำให้งานทดลองนั้นผิดพลาดก่อนที่ลูกทีมจะพากันเสียชีวิตจนหมดก่อนจะจากไป เลได้เตือนดอนนี่ให้รู้ถึงสิ่งที่น่ากลัวจริงๆมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่มันคือมนุษย์ด้วยกันนี่แหละซึ่งในขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านเลก็สังเกตว่าเขากำลังถูกติดตามจากชายหัวโล้นเขาจึงพยายามแอบตามชายคนนั้นไปก่อนจะรู้ตัวว่าจริงๆแล้วนี่เป็นกับดักที่รอให้เขามาเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดที่เขารู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คืออีริกนั่นเองทางฝั่งของมอร์แกนและดอนนี่ก็ได้แอบเข้าไปยังห้องทำงานของดรชอเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในสิ่งที่เรย์พูดว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้ช็อกไปยิ่งกว่านั้นเมื่อหนึ่งในเอกสารนักเรียนของด็อกเตอร์ได้มีชื่อของเอริกที่ได้ลงคาบวิชาเรียนกับศาสตราจารย์ด้วยและเรื่องมันก็ยิ่งแย่ขึ้นไปอีกเมื่อดอนนี่ไม่สามารถติดต่อเรย์ได้เลยทั้งสองคนก็เลยต้องพึ่งตัวเองโดยจากการคาดการณ์ของมอร์แกนก็เดาว่าด็อกเตอร์กำลังมองหา ดี เอ็น เอ ต่างๆเพื่อให้เข้ากับพันธุกรรมของเจ้าตัวปรสิตมอร์แกนได้พาดอนนี่ไปสะกดจิตเพื่อหาถึงเรื่องราวที่ขาดหายในวันที่เขาหลงเข้าไปในถ้ำและถูกเจ้าปีศาจบาลูจู่โจมกลับกลายเป็นว่าในช่วงขณะที่เขากำลังถูกเสียงร้องของมันโจมตีน้องชายอย่างเอริกได้บุกเข้ามาช่วยพร้อมๆกับล่อเจ้าสัตว์ประหลาดออกไปข้างนอกซึ่งก็เป็นจุดเดียวกันที่พบกระเป๋าของอีริกนั่นเองและพอตกดึกขึ้นมาอาการของมอร์แกนก็เริ่มกำเริบเมื่อเธอเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าดอนนี่ก็สังเกตเห็นแผลที่ลุกลามเป็นอย่างมากบนหลังของเธอเขาพยายามที่จะติดต่อกับดรชอและพบว่าแท้จริงแล้วตัวของด็อกเตอร์นั้นได้มาแอบเจอเขาบนรถพร้อมกับบอกว่าจะยอมเปิดปากบอกเล่าเรื่องราวอย่างง่ายๆหากดอนนี่ยอมตามเขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือโรงงานร้างนอกเมืองที่อีริกถูกมัดไว้เหมือนกับหนูทดลองตัวหนึ่งดรชอหรือแฟรงค์ยอมทำตามสัญญาด้วยการเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเอริกฟังว่าเขาสนใจในเรื่องของตำนานสัตว์ประหลาดบาลูนั้นเป็นเรื่องจริงและด้วยความหมกมุ่นนี้มันก็ทำให้ตัวเขารู้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กำลังพยายามจะสืบพันธุ์แต่มันก็ไม่เป็นผลเห็นได้ชัดจากการที่มันพยายามจะจับสิ่งมีชีวิตไปทำเป็นดักแด้เช่นพวกสัตว์ต่างๆกวางวัวควายสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่มันสามารถจับได้แต่เมื่อมันหายไปการวิจัยของเขาก็ติดขัดจนกระทั่งเขามาพบกับเคสของอีลิกซึ่งก้าวหน้าที่สุดกว่าทุกๆคนที่เขาเคยพบแต่จู่ๆมันก็หยุดชะงักเพราะจากยาที่อีลิกชอบเสพอีกไม่นานร่างของอีลิกก็จะระเบิดเหมือนกับร่างอื่นๆพอเป็นแบบนั้นดรชอหรือแฟรงก์ก็ต้องการร่างทดลองตัวใหม่ที่มี ดี เอ็น เอ คล้ายกับอีลิกซึ่งมันก็คือพี่ชายของเขาดอนนี่นั่นเองเมื่อเขาพูดจบเขาก็หลบหนีไปและปล่อยให้อีลิกที่อยู่ในร่างติดเชื้อเข้าไปขย้ำพี่ชายทว่าดอนนี่ก็สามารถเอาตัวเองรอดมาได้พร้อมกับปลดปล่อยร่างของน้องชายสุดรักให้หลุดพ้นจากความทรมานเมื่อจัดการเรื่องทุกอย่างแล้วแดนนี่จึงจะกลับไปยังห้องเพื่อบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับมอร์แกนได้ฟังทว่าเขากลับไม่พบเธออยู่ในห้องแต่ดันพบกับร่างร่างหนึ่งที่อยู่ในลักษณะโชกเลือดกำลังพุ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าร่างนี้มันคือมอร์แกนที่ติดเชื้อแล้วนั่นเองเอลิกรีบตามเธอไปอย่างรวดเร็ว ได้พบว่าเธอได้จัดการชายคนหนึ่งไปเรียบร้อย เขาพยายามปลอบเธอและห้ามไม่ให้ฆ่าคนไปมากกว่านั้น แต่ร่างของโมแกนที่มีสติกลับมาเป็นมนุษย์พักๆ เธอก็กลับกลายเป็นสัตว์ร้ายอีก เสียงคำรามของเธอทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคนหนึ่งได้เข้ามาระงับเหตุ และบอกให้เธอนอนลงกับพื้น แต่ตัวของโมแกนกลับพุ่งเข้ามาจู่โจมคุณตำรวจ จึงทำให้เธอรัวปืนใส่ไม่ยั้ง ซึ่งกระสุนก็ไปโดนรถที่จอดอยู่ไกลๆ จนเกิดระเบิดตุ้ม ทำให้ดอนนี่ถึงกับสลบเหมือดหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปี ดอนนี่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนบ้าที่สติแตกไล่เชือดคนบนท้องถนน ส่งผลให้เขาถูกส่งตัวมากักขังไว้ในโรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งที่นี่เองคุณหมอที่รับผิดชอบตัวของเขา ก็คือดรแฟรงค์ที่ได้แอบปลอมตัวมารับงานอีกแล้ว เฮ้ๆ แกจะต้องเป็นหนูทดลองของฉันให้ได้ และหนังก็ได้จบลงไว้แบบส้นตีนไม่เพียงเท่านี้ ใครคิดเห็นก็ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนสำหรับผมเนี่ยก็ได้สรุปไว้แล้วไม่กี่คำตะกี้ คือหนังส้นตีนส้นตีนยังไงน่ะเหรอ โอ้ยหลายอย่าง อยากให้ต้องไล่เลยนะ ขอเอาแค่อย่างสองอย่างละกัน หนึ่งเลยมึงหลอกกูว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดนี่หว่า สุดท้ายแล้วดันเป็นหนังซอมบี้เกรดต่ำซะงั้นสองคือพระเอกแม่งโคตรย้อนแย้งแบบสุดงง บอกว่าตัวเองรวบรวมหลักฐานมาจากทุกๆแหล่งที่เขาสามารถค้นหาได้ แต่มันกลับไม่ได้ไปสอบถามบาร์ที่ตัวเองล้มหัวฟาดตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว แต่มึงดันไปหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ และไอ้ชายแก่ที่มันบอกเรื่องบาลูเนี่ยมันควรเป็นเป้าหมายแรกเลยปะที่มึงจะต้องไปถามอะบักขวดนี่หนังหรือเรื่องความเด็กป หกวะเนี่ยเขียนมาอย่างการนักศึกษาเรียนภาพยนตร์ที่ยังเรียนไม่จบมาส่งบทให้ฮอลลีวูดทำมาคิดดูเอออันนี้เนี่ยที่รู้มันเป็นยังไงเพราะว่าตัวผมเองก็จบสาขาภาพยนตร์มาครับอย่างที่สามก็เป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะคือหนังจบแบบปลายเปิดเนี่ยมันก็ดีนะครับถ้าหนังเนี่ยมันสร้างความประทับใจและเราอยากจะติดตามทั้งเรื่องประมาณว่าอู้มันจะมีภาคสองหรือเปล่าวะอยากดูจุงเบยอะแต่นี่มันกลับไม่ใช่ดูมาหาอะไรยังจับจุดไม่ได้เลย <laughs> ตกลงมันหนังสัตว์ประหลาดหนังซอมบี้หนังเอเลี่ยนสุดท้ายตอนจบเป็นหนังพวกหมอโรคจิตที่พยายามหาตัวทดลองซะงั้นโอ้เนาะมีหลายเรื่องเลยฮะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ